สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับสุขภาพดี ห้า นาทีกับหมอเซียมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้หมอก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพมาฝากทุกคนเป็นประจำ และใครที่เข้ามาใหม่รบกวนช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจทางด้านสุขภาพที่หมอนำมาฝากในทุกๆสัปดาห์ ส่วนคนที่ติดตามหมอกันอยู่แล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอต่อๆไปนะครับ ในบางครั้งเราเห็นคนที่เป็นโรคหัวใจ และเกิดมีการอมยาใต้ลิ้น ยาอมใต้ลิ้นนี้มีความสำคัญยังไง และอมไปทำไม เดี๋ยววันนี้หมอมีคำตอบมาให้ฟังนะครับ โรคหัวใจจริงๆแล้วก็มีหลายชนิดด้วยกัน ตั้งแต่โรคกล้ามเนื้อหัวใจ โรคลิ้นหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีการรักษาที่แตกต่างกันไป ยาอมใต้ลิ้นหรือที่เราเรียกกันว่า nitrate ก็จะมีประโยชน์ในคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ซึ่งในกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการเจ็บหน้าอก รู้สึกเจ็บร้าว บางคนก็จะร้าวขึ้นคอหรือร้าวมาที่แขนซ้ายได้ และอาการดังกล่าวพวกนี้ก็จะทำให้เราสงสัยว่าผู้ป่วยมีเรื่องปัญหาทางด้านหลอดเลือดหัวใจตีบ โดยยาอมใต้ลิ้นนั้นก็จะมีประโยชน์โดยการไปช่วยขยายหลอดเลือดหัวใจทำให้เลือดไปเลี้ยงที่บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจมากขึ้น อาการเจ็บหน้าอกรวมทั้งเจ็บร้าวไปที่บริเวณอื่นก็จะดีขึ้นได้ แต่ถ้าหากว่าอาการเจ็บหน้าอกนั้นเป็นจากสาเหตุอื่น อย่างเช่นมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อบริเวณทรวงอก เจ็บกระดูกหรือมีแผลบริเวณทรวงอก รวมทั้งมีงูสวัดขึ้นที่หน้าอก อาการดังกล่าวพวกนี้ก็จะไม่สามารถหายได้ด้วยการอมยาใต้ลิ้น สำหรับยาอมใต้ลิ้นกลุ่ม nitrate นี้ทำไมถึงต้องอมใต้ลิ้นก็เนื่องจากที่บริเวณใต้ลิ้นของคนเราเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดฝอยปริมาณมาก เมื่ออมยานั้นก็จะทำให้ยานั้นดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็ว ถ้าหากว่าเรากินยาเข้าไปทางปากเข้าไปให้ถึงกระเพาะ กว่าที่ร่างกายจะทำการดูดซึมยา ก็จะทำให้เสียเวลาเป็นระยะเวลายาวนาน กว่าที่ยาจะออกฤทธิ์ ซึ่งอาจจะไม่ทันการสำหรับคนที่มีเรื่องปัญหาหลอดเลือดหัวใจตีบได้ สำหรับการเก็บยาอมใต้ลิ้นในกลุ่ม nitrate นี้ เนื่องจากยากลุ่มนี้จะมีความไวต่อแสงทำให้เมื่อโดนแสงยาก็จะเสื่อมคุณภาพไป เมื่อเรานำมาอมใต้ลิ้น ยาก็จะไม่ได้มีประโยชน์ในการช่วยรักษา ส่วนใหญ่แล้วยาที่ได้รับมาจากโรงพยาบาล ก็จะอยู่ในแผงเพื่อป้องกันการโดนแสง ดังนั้นเราไม่ควรที่จะแกะยาออกจากแผง มาเตรียมไว้โดยที่ยังไม่ได้ใช้ เนื่องจากจะทำให้ยาเสื่อมคุณภาพไป และเมื่อต้องการการใช้ก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร เนื่องจากยาอมใต้ลิ้นกลุ่ม nitrate นี้มีการขยายหลอดเลือดหัวใจ ก็ยังมีการขยายหลอดเลือดชนิดอื่นร่วมด้วย ในบางครั้งการอมยาใต้ลิ้นก็อาจจะทำให้มีอาการข้างเคียงได้ อย่างเช่นมีอาการมึนศีรษะ หรือมีอาการรู้สึกซ่าขึ้นไปที่ศีรษะได้ รวมทั้งอาจจะทำให้ความดันโลหิตลดลง ซึ่งในบางคนถ้าอมยาใต้ลิ้นบ่อยๆ ติดติดกันหลายครั้งในระยะเวลาสั้นๆ ก็จะทำให้ถึงขั้นมีความดันโลหิตต่ำได้ เมื่อมีอาการเจ็บหน้าอก โดยเฉพาะร้าวขึ้นไปที่กรามและแขนข้างซ้าย ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเกิดจากปัญหาทางด้านเส้นเลือดหัวใจตีบ เราก็ควรจะเอายาอมใต้ลิ้นที่อยู่ในแผงแกะออกมาแล้วก็อมใต้ลิ้นจนยาละลายหมด ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วยาก็จะละลายหมดใน ห้า นาทีถ้าหากอาการเจ็บหน้าอกนั้นไม่ดีขึ้นเราสามารถอมยาใต้ลิ้นซ้ำได้ แต่เราไม่แนะนำให้อมยาใต้ลิ้นซ้ำเกินสามครั้งนะครับ ถ้าหากว่าเราอมยาใต้ลิ้นสามครั้งขึ้นไปแล้ว ยังมีอาการเจ็บหน้าอกอยู่ก็ควรที่จะต้องรีบมาโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว เนื่องจากแสดงว่าอาการเจ็บหน้าอกนั้นเป็นอาการเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันการเสียชีวิตได้ หรือจริงๆแล้วอาการเจ็บหน้าอกนั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบทำให้ยาอมใต้ลิ้นนั้นอาจจะได้ประโยชน์ไม่ชัดเจนทำให้มีอาการเจ็บหน้าอกไม่หาย เพื่อที่จะได้รักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสม อย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าใครมีบ้านที่อยู่ไกลจากโรงพยาบาลมาก เมื่ออมยาใต้ลิ้นไปสองเม็ดแล้ว อาการไม่ดีขึ้น เราก็ควรที่จะเตรียมตัวเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวไปโรงพยาบาล อย่าอมยาจนถึงขั้นสามเม็ดแล้วค่อยเตรียมตัวเก็บของนะครับเพราะอาจจะทำให้เสียเวลาเกินไปและเป็นอันตรายต่อชีวิตเราได้ การไปโรงพยาบาลถ้าเราสงสัยว่าอาการเจ็บหน้าอกนั้นเป็นจากทางด้านโรคหัวใจ เราก็ควรที่จะไปโรงพยาบาลอยู่ที่ใกล้ที่สุดที่เป็นไปได้ ไม่ควรที่จะไปโรงพยาบาลที่ไกลมากเกินไป เนื่องจากการไปโรงพยาบาลที่ไกลเกินไปอาจจะเสียเวลาในการรักษาภาวะฉุกเฉินได้ และข้อที่ควรระวังในคนไข้ที่มีปัญหาทางด้านโรคหัวใจที่กินยาอมใต้ลิ้นหรือยาขยายหลอดเลือดหัวใจกลุ่ม nitrate นี้สำคัญที่สุดก็คือห้ามกินร่วมกับยารักษาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ อย่างเช่นที่เรารู้จักกันในชื่อไวอากราหรืออาจจะเป็นยายี่ห้ออื่นๆที่มีชื่ออย่างอื่นแต่เป็นยาในกลุ่มเดียวกัน เนื่องจากการกินยาสองกลุ่มนี้ร่วมกันจะทำให้คนไข้มีความดันโลหิตต่ำมากจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวดังนั้นการอมยาใต้ลิ้นควรจะรู้ถึงประโยชน์และข้อบ่งชี้รวมทั้งการเก็บรักษายา และถ้าหากว่าการอมยาใต้ลิ้นแล้วอาการไม่ดีขึ้น เราควรที่จะรีบไปโรงพยาบาล อย่าสังเกตอาการที่บ้านนานเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดภาวะแทรกซ้อนและอันตรายถึงชีวิตได้สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพอื่นใด สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้นี้นะครับและหมอจะกลับมาตอบอีกเหมือนเดิม และถ้าใครที่ติดตามหมอกันอยู่แล้ว ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วย ส่วนใครที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้ติดตามหมอ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจใน อี พี ถัดๆไป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ